สักการะหลวงพ่อปี้ ศักดิ์ศรีเมืองหน้าด่าน ย่านทรัพยากร พักผ่อนอ่างเก็บน้ำ ชมถ้ำเที่ยวเขา ประเพณีเก่ามากมี แหล่งโบราณคดีนับพันปี คือของดีเมืองบ้านด่านลานหอย อำเภอบ้านด่านลานหอย ประกอบไปด้วย 7 ตำบล 71 หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบเชิงเขา มีพระครูสุวิชานวรวุฒิหรือหลวงพ่อปี้ เป็นพระเกจิอาจารย์ ที่เป็นตำนานกล่าวขานคู่อำเภอบ้านด่านลานหอย มีแหล่งท่องเที่ยวและประเพณีที่สำคัญคือ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีบ้านวังหาด เครื่องมือเครื่องใช้สมัยยุคหิน พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำเจ้าราม และประเพณีแห่ชูชก ศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอย มีนายนครินทร์ผิวอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไค้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอย ประกอบไปด้วย 2 กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนได้แก่ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเมืองหน้าด่าน มีนายรัฐพลโพแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านลานหอยดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนเมืองหน้าด่าน โดยมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวนทั้งสิ้น 13 โรงเรียน และกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนวังเจ้าราม มีนายจรัญบุญตั้ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตลิ่งชันดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มเครือข่ายโรงเรียนวังเจ้าราม และมีโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายจำนวนทั้งสิ้น 10 โรงเรียน ศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอยดำเนินการขับเคลื่อนพัฒนายกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา ในกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายต้นสังกัด จากการส่งเสริมและสนับสนุนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1โรงเรียนในเครือข่ายศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอย มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยทำให้เกิดภาวะที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้ ทั้งการจัดสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โดยมีลักษณะบ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ดีคือ ถูกสุขลักษณะ มีความร่มรื่น สะอาด สวยงาม สะดวก ปลอดภัย มีความเป็นระเบียบ ที่พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน และเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด สภาพแวดล้อมทางวิชาการได้แก่ การจัดบรรยากาศการเรียนการสอนทั้งในและนอกห้องเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ตรงตามจุดประสงค์การเรียนรู้ ตลอดจนการบริการเพื่อส่งเสริม สนับสนุนทางวิชาการต่างๆ ที่จะทำให้นักเรียนได้รับความรู้ ประสบการณ์ให้มากที่สุด ภายใต้บรรยากาศที่มีชีวิตชีวา แจ่มใส น่าเรียนรู้ สอนสนุก เรียนสนุก ครูรักเด็ก เด็กรักครู รักเพื่อน ไม่มีบรรยากาศแห่งความกลัว หวาดผวา และวิตกกังวล เด็กทุกคนอยากมาโรงเรียน ส่งเสริมความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคล ให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอน ส่งเสริมการเรียนเป็นกลุ่ม โดยศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 และระดับเขตพื้นที่การศึกษา การจัดกีฬากลุ่มประจำปีการศึกษา 2566 การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสภาพแวดล้อมทางวิชาการ ทำให้ผู้เรียนทุกคนมีความสุข มีความมั่นใจ และตระหนักในคุณค่าของตนเอง อันจะนำไปสู่คุณภาพผู้เรียนที่ดีขึ้น ศูนย์ประถมศึกษาอำเภอบ้านด่านลานหอย มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และพร้อมขับเคลื่อน เพื่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้น ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต1 โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนทุกช่วงวัย จะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ ทั้งในด้านโอกาส ความเท่าเทียม ความเสมอภาค ความปลอดภัย และมีสมรรถนะที่สำคัญ อันเป็นสิ่งจำเป็นในศตวรรษที่ 21 และมีความพร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้มอตโต้ กายภาพที่ดี สู่คุณภาพที่ดีขึ้น
รักสุดหัวใจ สุโขทัยเขต 1